นี่นะครับทอดเสร็จแล้วก็โรยเกลือเลยครับผม รอทานกับส้มตำนะครับ เที่ยงนี้เจอกันครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็จะพามาเจียวน้ำมันหมูครับ ด้วยเตาชีวมวลนะ ตัวนี้นะครับ ดูที่ไฟครับ สวยมากๆเลยครับผมกำลังพอดีเลยอะนะ ไฟนี่ไม่มีควันนะ ดูนะครับ ไม่มีควันเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ปิดปิดปล่องด้านล่างนะ ให้สนิทเลยนะครับ ให้มันออกเป็นไอนะครับ เป็นไอแก๊สนะ วัสดุที่ผมใช้ข้างในครับ ก็คือถ่านเลยนะครับ ถ่านล้วนๆเลยนะครับ แต่ว่าผสมฟืนสักหนึ่งส่วนนะ ถ่านสามส่วน นะครับ ประมาณประมาณนั้นนะครับ เนี่ยจะได้ไออย่างนี้เลย นะครับ นี่เป็นไอของไฟถ่านนะ ที่ขึ้นมา ผมต้องการให้ไฟ ไม่แรงมากนะครับ ผมจะเจียวน้ำมันหมู นะครับ อันนี้แม่ผมนะครับ แม่ผมบอกชิลเลยนะครับ ไม่ต้องใช้แก๊สเลยเปลืองนะครับ ถังละสี่ร้อยกว่าบาทนะครับ ตัวนี้ผมใช้ถ่าน ถุงหนึ่งห้าสิบบาทนี่ ใช้ได้หลายรอบเลยนะครับ เจียวน้ำมันหมูต้องใจเย็นๆนะ แล้วก็ไฟขนาดนี้เลย นะครับ ดูไฟนะครับ ควันไม่มีเลยครับผมไม่มีเลยนะครับ no smoke จริงๆนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูไฟด้านล่างกันนะครับ นี่นะครับ จะเป็นไฟถ่าน นะครับ เป็นไอถ่านขึ้นมานะ ถ้าเราอยากจะให้มันแรงเราก็เติมฟืนลงไปนะครับ แต่ถ้าเราอยากให้เป็นไออย่างนี้ต่อเราก็ใส่ถ่านลงไปเพิ่มนะครับ ตัวนี้อยู่แค่ค่อนของ ตัวเตานะครับ ค่อนด้านล่างนะ นะครับ ประมาณเกือบครึ่งหนึ่งนะครับ ใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวใกล้ๆสุกเรามาดูอีกทีหนึ่งครับผม โอเคนะครับ สมมุติว่าเราอยากให้ อ่ะมันไม่ค่อยทันใจเลยอ่ะแม่
เติมเติมฟืนไปอีกเนาะ
อ่ะ อ่ะ แค่นี้ฮะ แล้วก็รอครับผม ไม่ค่อยทันใจเลยฮะ แป๊บเดียวครับ มาแล้ว นะครับ อันนี้ก็คือการบูตนะครับ สมมุติว่าเราทอดอะไรต้องการเร่งตอนสุดท้ายอ่ะ เหมือนจะเร่งให้มันกรอบอ่ะนะครับ แล้วก็โยนฟืนลงไปต่อมหนึ่งนะเนี่ยผมทำไปแล้ว นะครับ ก้อนเดียวนะครับผมดูนะ น้ำก็แรงขึ้นนะเหมือนเราใช้แก๊สนะถ้าเราเข้าใจ นะครับ ในการใช้งานมันเนี่ยสนุกมากเลยแล้วก็ประหยัดพลังงานมากๆนะ อันนี้ผมอยู่ในเมืองนะ แต่ว่าผมก็มีแผนว่าจะไปอยู่บ้านนอกเหมือนกัน <laughs> นะครับ ก็โอ้ถ้าผมได้ไปอยู่ที่บ้านนอกนะ รับรองเพียบครับผมสิ่งประดิษฐ์เต็มที่เพราะว่าในเมืองเนี่ยก็แทบจะไม่มีที่ไว้แล้วครับ รกไปหมดแล้ว <laughs> นะครับ เนี่ยนะควันไม่มีนะครับเนี่ย ควันไม่มีเลยนะครับผมเห็นไหมหย่อนไปต่อมนึงทอดแทท่อนน้อยๆเมื่อกี้ นะครับ ดูไฟเลยครับ เพราะว่ามันมีถ่านนะครับ มีถ่านเป็นตัวบ่มอยู่อยู่ในกลางอยู่แล้วครับ คือถ้าเรามันหมดจากพลังงานไม้มันก็จะมีพลังงานถ่านนะที่ออกเป็นไอไอเหมือนเหมือนก็เปิดไฟหรี่ไว้ตลอดอะนะครับเห็นไหมเห็นไหมโอ้โหมันหมูผมเริ่มกรอบแล้วฮะ ดูนะครับได้แคบหมูด้วยได้น้ำมันด้วยนะครับอันนี้คือน้ำมัน ธรรมชาตินะครับ ไหนเดี๋ยวแม่ตักน้ำมันขึ้นมาดูหน่อย ดูนะครับค่อนข้างใสเลยนะ มันหมูที่ใสนะ นะครับ คือจะเอาไว้ใช้สำหรับผัดผักนะครับ ไม่เอาไปทอดอย่างอื่นแล้วมันเปลืองนะครับหรืออาจจะทอดอะไรที่มัน มันมีคุณค่าหน่อยอย่างเช่นจ้อปูอะไรอย่างเงี้ยที่มันแพงๆซื้อมาลูกตั้งหลายบาทเนี่ยจะเอาไปทอดอันนั้นนะเพื่อสุขภาพนะครับ นี่นะครับ ถ้าทำได้ดีทุกคนเลยนะครับ ไร้มลพิษแถมได้สุขภาพหน่อยมาเจียวน้ำมันหมู อันนี้หมดกิโลหนึ่งยังแม่
หมดเลย
เนี่ยนะกิโลหนึ่งใช่ไหม
แต่ซื้อมาโลใช่ไหมโลก็หมดเลย
ซื้อมาโลหนึ่งแม่เจียวหมดเลยใช่ไหม
ใช่แต่ต้อง
นี่นะครับ
ล้างก่อนนะล้างน้ำมันก่อนแล้วก็ซอยน้ำมันมันจะใส
อ๋อ ต้องล้างน้ำมันก่อนแล้วก็ซอยใช่ป่ะถ้าอย่างเงี้ยเอาขึ้นแล้วมันกรอบเลยไหม
ใช่ สักครู่
สักครู่ให้มันออกเหลืองหน่อยหนึ่งนะ
นิดนึง
นี่นะครับ น้ำมันหมูก็
ถ้าอยากได้น้ำมันขาวก็เอาน้ำมันขึ้นก่อนก็ได้
อ่า ได้ได้ได้
ค่อยๆเอาน้ำมันขึ้น
อย่างเงี้ย ผมได้น้ำมันทอดหอยจ้อผมแล้ว ไปเที่ยวมาได้หอยจ้อมาลูกนึงตั้งหลายบาทนะครับ แต่ไม่กล้าใช้น้ำมันพืชทอดนะ <laughs> เพราะว่ามันจะอมน้ำมันนะ แล้วมันเป็นไขมันไม่ดีอะนะ นะครับผม โอเคนะครับ ก็ต้องขอจบคลิปนะครับ รีวิวการใช้งานนะครับ เจ้าเตาชีวมวลตัวนี้นะครับ ซึ่ง เนี่ย พอไฟของของฟืนมันหมดแล้วมา เราเร่งพอแล้วเห็นไหมมันก็ยังเหลือเป็นไอไอเนี่ยเห็นไหมครับ ของถ่านยังอยู่นะครับ ซึ่งถ้าอยากจะเร่งอีกก็ใส่ ฟืนลงไปอีกท่อนนึง
ไม่ต้องเร่งแล้วไม่ต้องเร่งแล้ว
อ่านี่ไม่เร่งนะครับแม่บอกพอแล้ว
เราจะเริ่มเอาน้ำมันใสแล้วแล้วก็ อยากได้ตัวนี้เหลืองก็ทิ้งไว้สักครู่
อืมนี่นี่นี่ครับ วิธีกรองเอาน้ำมันครับ เอากระชอนกดนะครับ เพราะว่า เราจะเก็บน้ำมันเนี่ยใสมากๆเลยนะ โอ้โห นะครับ นี่เก็บให้มันเป็นไขเลยนะ เพราะว่าน้ำมันที่เป็นไขคือน้ำมันดีนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ใส่สารอะไรอะนะ
ถ้าน้ำมันจะทนไม่ให้หืนก็ต้องให้เติมเกลือไปนิดนึง
อ๋อเติมเกลือนิดนึงจะไม่ให้หืนนะครับ อ่ะอันนี้เป็นเทคนิคนะครับ
มันจะยืดอายุไปอีกหน่อยนึง
โอเค ยังไงก็ต้องขอจบคลิปรีวิวนะครับ การใช้งานนะครับ เตาชีวมวลตัวนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับรบกวนส่งคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆของท่านด้วยนะครับ คลิปหน้านะครับ ยังมีสาระดีๆอื่นๆ มานำเสนอนะครับ รบกวนเพื่อนนะครับ กดปุ่มติดตาม แล้วรอรับชมได้เลยนะครับ สวัสดีครับ
อยากให้มันเหลืองก็ทิ้ง
กรอบแล้วกรอบแล้วต่อไปโรยเกลือนะฮะ
ทิ้ง ทิ้งไว้สักครู่
นี่นะครับโรยเกลือนะครับ สุดยอดเลยครับผม กินกับส้มตำนะ ว้าว โอเคครับ นี่นะครับทอดเสร็จแล้วก็โรยเกลือเลยครับผม รอทานกับส้มตำนะครับ เที่ยงนี้เจอกันครับ โอเคครับ
เออ